เป็นไงได้ยัง ยังเลยครับ <laughs> แม่งเป็นวันนี้เรามาตกปลานิล แอลกอฮอล์เนี่ย ไม่เคยพลาด <laughs> นี่คือการ balance ชีวิตของเจ้าพ่อพันล้าน งานก็ต้องเป็นงาน งานหนักก็สู้กันทั้งวัน หลังเลิกงานเราพักผ่อนกัน ไม่ใช่เรื่องปกติหรือผิดปกติ ขอโทษเป็นเรื่องปกติของที่นี่นะครับ น้องๆถึงได้ชอบ ธรรมชาติเนอะ